แล้วกด X กด C กด C พ่นไฟขึ้นฟ้า โอ้โหสวยตกลงมาเป็นดอกไม้ไฟ โอ้โหนี่มันขีปนาวุธชัดๆก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นั่นเองนะครับ ก็ part นี้ผมก็นะฮะจะมาทำแปลงปลูกผักนั่นเองนะครับแล้วก็ผมก็ได้ลง mod เพิ่มเติมนะครับเป็นในส่วนของ mod teleport นะครับ เป็น mod ที่เอาไว้ใช้ teleport นั่นเองนะครับนี่นะฮะ เอาไว้ teleport นะครับ เป็นแท่น teleport แล้วก็นะ ลง mod ในส่วนของ soul gun นะครับนี่นะจะเป็นปืนนะที่เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนคล้ายๆกับลูกแก้วตรงนี้เลยนะมันเอาไว้เก็บสัตว์เข้าตัวนั่นเองนะครับเก็บไดโนเสาร์เข้าตัวนะครับมันจะได้ไม่รกนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา craft กันก่อนดีกว่าผมได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ โอเคนะฮะอุปกรณ์น่าจะครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา craft ในส่วนของ ปืน soul gun กันดีกว่านะฮะมัน craft ในตัวได้เลยนะครับแล้วก็มีแท่น นี่เป็นแท่นที่รู้สึกว่าจะเอาไว้ตั้งค่าหรือว่าเอาไว้เก็บบอลได้นั่นเอง แล้วก็ ในส่วนของแท่น teleport craft มาเลยละกันแล้วก็รีโมทมันขาดในส่วนของขาด อิเล็กทรอนิกส์ มา craft ในส่วนของรีโมทกันเลยละกัน โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาวางเครื่องอันนี้กันก่อน เครื่องอันนี้เราน่าจะเอาไว้ ทำอะไรหรือเปล่า นี่ไงมันเอาไว้ craft เริ่มต้นแล้วก็ craft ลูกบอลเก็บได้นะฮะไม่ใช่แค่คริสตัล เป็นลูกบอลหรือกับดักอ๋อเป็น trap แต่ว่าสิ่งที่เราจะใช้นั่นก็คือเป็นปืนนะครับเป็นปืนที่เอาไว้เก็บไดโนเสาร์นั่นเอง โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันจัดบ้านแล้วก็ผมก็ได้นะฮะ สลับสับเปลี่ยนนะครับให้ mod Pugnacia นะขึ้นมาเป็นอันแรกนะครับพอขึ้นมาเป็นอันแรกแล้วก็ ไอ้พวกสีของอุปกรณ์เนี่ยมันก็เปลี่ยนด้วยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาใช้ปืนเก็บ ไดโนเสาร์กันดีกว่า ไปไดโนเสาร์เดี๋ยวไปที่สว่างกันแล้วกัน นี่ไง นะฮะตอนคืนคือมืดแบบมืดมาก นะฮะแล้วก็กดคลิกขวาเพื่อเปิดใช้ปืนนะฮะมันเป็นปืนที่เอาไว้เก็บไดโนเสาร์นั่นเองแล้วก็ ในเมื่อเราเปิดโหมดแล้วแล้วก็ นะกดยิงไดโนเสาร์เราได้เลยนะฮะมันก็จะเด้งเข้ามาในตัวเลยนะ ผมก็ลอง test ไปแล้วรอบหนึ่งนะ โอเคถือว่ามันไม่นะฮะเก็บไม่ error ไม่ bug ก็โอเคนะครับนี่คือไดโนเสาร์ที่ผมเก็บมาที่รกๆนะฮะแล้วก็สามารถ เอามายัดใส่โต๊ะหรือว่ายัดใส่ตู้นี้นะฮะ เก็บไว้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแปลงผักกันก่อนนะฮะว่าแปลงผักเนี่ยมันใช้อะไร craft มั่ง แปลงผักรู้สึกว่ามันจะ craft ในตัวได้เลยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะเรียนมาแล้วหรือเปล่า นี่ฮะเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็อุ้ยมีเทค <laughs> มีแปลงปลูกผักของเทคด้วยโอ้โหแต่ว่าใช้ ไม่ค่อยคุ้มว่ะ อันนี้ของ Pugnacia เฮ้ย ไหนๆก็ทำของ mod มานะผมจะลองทำของ Pugnacia มาแล้วกันเดี๋ยวนะ Pugnacia มันใช้อะไรมั่ง โอเคแล้วก็ทำในส่วนของ แปลงปลูกผักที่เป็นของ Pugnacia มาก่อน อ่ะ3แปลง โอ้ยวางได้ไหมเนี่ย ของ Pugnacia 1เฮ้ย Pugnacia มันสวยจังอะ แล้วก็ผมจะทำอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของเอสพัท เอสพัทอยู่ฝั่งโน้นผมจะลองดูของเอสพัทนี่ว่ามันทำงานยังไง โอเคแล้วก็ของเอสพัท โอเคของเอสพัทมีอะไรพิเศษไหม มีอะไรพิเศษหรือเปล่า เห็นเท่ากันหมดนี่หว่า เฮ้ยเหมือนว่าของ Pugnacia มันจะ มีสล็อตที่เยอะกว่า600อ๋อ แล้วก็ของ Pugnacia จะมีปุ๋ยอย่างดีมาให้แถมมา แต่ Pugnacia จะไม่แน่ใจว่าจะ เก็บอื้อให้อัตโนมัติป่ะ ก็ไม่นี่หว่าโธ่ไม่นึกว่าจะแบบเก็บอื้อให้อัตโนมัติ ยังไงก็ต้องเอาอื้อ ยังไงก็ต้องเก็บอื้อเองอยู่ดีโถเอ้ย แถวขวาเอาเป็นพวก นี้แล้วกัน ใส่แค่หนึ่งใช่ไหม เอาเป็น narcoberry แล้วกัน โอเค narcoberry ใส่ไป นี่ไงแล้วก็อันนี้ใส่ไปใส่เมล็ดไปก่อน เฮ้ยจริงๆมันต้องทำอันนี้ก่อนนี่หว่าลืม เฮ้ยแต่มันโตเลยเหรอของ Pugnacia มันโตเลยว่ะอ๋อมันมีน้ำมาให้ในตัว เฮ้ย มาต่อน้ำให้ในตัวของ Pugnacia ของ Pugnacia มันต่อน้ำให้ในตัวเลยเดี๋ยวดูดิ อุ้ยถ้าทำแปลงนะทำแปลงของ Pugnacia ดีกว่านะเนี่ยมันต่อน้ำให้เลย โคตรดีเลยว่ะอุ้ย เอสพัทแกหมดประโยชน์แล้ว เดี๋ยวเราเอาบ้านกระจกมาใส่เอาบ้านกระจกมาใส่เดี๋ยวเอาเมล็ดใส่ไปให้ครบก่อนแล้วกัน เรียบร้อยนี่ในส่วนของ narcoberry แล้วก็ มีคิทโนไม่แน่ใจว่ามันเป็นของมันเป็นเมล็ดอะไรนะปลูกไปก่อนแล้วกัน จำไม่ได้ว่ะ โอเค แล้วก็ปลูกเฮ้ยเราก็ปลูกอันนี้ไปเลยดิไล่เรียงกันไปเลย มาอันนี้ long grass ไอ้ long grass ไอ้ long grass long grass โอเค long grass มาใส่ไป แล้วก็ไปเลยล็อกกะล็อตอันนี้คือแครอท ถ้าจำไม่ผิดมันคือแครอทอ่ะละกันละ โอเค โอเค เก็บใส่ในแปลงไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับแปลงปลูกผักของเราโอ้โหแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาในส่วนของกระจกที่ได้จาก AirDrop นะแต่ตัวนี้ไม่มีแล้วนะเพราะว่าผมเอา mod Pugnacia ขึ้นเป็น mod แรกไปละ มันไม่มี เอฟเฟกต์แล้ว ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แล้วก็มีประตู นี่เป็นหลังคาเหรอ อ้าวมันไม่ให้วางอีก มันชิดไปเหรอ หน้ามันชิดไปจริงด้วยงั้นแปลว่าผมจะต้องปูพื้นมาก่อน โอเคอะ แล้วก็ เอาบล็อก พอเปล่าวะ จริงมันพออยู่แล้วแหละ มันเหลือเฟืออยู่แล้วแหละอะ แล้วนี่ทำเป็น ประตูชั้นเดียวแล้วกัน ประตูแบบเดี่ยวๆแล้วกัน อ่ะ โอเค นี่ โอ้โหฮิวเมียมึง <laughs> มึง อย่าเลียราดดิโธ่ อ่ะแล้วก็ เรียบร้อยขึ้นไหม ขึ้นดิมันขึ้นอยู่แล้วนี่หว่า โอเค แล้วก็เราสามารถวางเพิ่มตรงนี้ได้อีก2แปลง แล้วก็ตรงนี้ได้อีกแปลงหนึ่ง เอาเท่าที่เราใช้แล้วกันอ่ะอย่างพวกนี้ ใส่เข้าไป อันไหนที่เราใช้เราใส่แล้วกันนะเพราะว่า เราทำไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีไอ้พวกนี้ อ่ะใส่ไปเฮ้ยมันเรียงกันไม่สวยนี่หว่า <laughs> มันเรียงกันคนละฝั่งกันเลยบ้าเอ้ย เฮ้ยอันนี้มันต้นของอะไรวะต้นมันเหรอ อ๋อเฮ้ยที่เราขาดต้นมันเหรอ ต้นมันเราใช้อะไรหรือเปล่าอันนี้แครอทอ๋อเราขาดต้นมันว่ะเดี๋ยวเราเอาเมล็ด มาใส่หน่อย ของ Pugnacia potato เอา potato มาใส่ อันนี้ก็เป็นกับดักเอ้ยไหนๆก็ทำเลยไหม อันนี้มันเป็นเหมือนที่เป็นฐานป้องกันบ้านน่ะแต่ยังไม่มีหลังคาเลย เอาทางขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ ไอตัวนี้มันบินไม่ได้ดีกว่าเดี๋ยวตัวที่บินได้อย่างพิกาซัส ขึ้นไปส่งหลังคาหน่อย มีตัวอะไรรบกวนแถวนี้ วางดีๆดิวางสวยๆหน่อย สองมุม อ่ะช่วยกันยิง เฮ้ยนี่แปลงปลูกผักไปไปมากลายเป็นป้อมปราการแล้ว <laughs> อย่าบอกนะว่าที่ที่ปลอดภัยคือแปลงผัก <laughs> ที่ที่ปลอดภัยคือแปลงผักนั่นเองเฮ้ย ไป มาเรียบร้อย ไปพี่กษัตริย์เก็บไปอยู่กับอันนี้คุ้มกันบ้านไว้ โอเคก็ถือว่าสวยงามแหละนะ <laughs> แปลงปลูกผัก อะไรครับเนี่ยทำสวนกลายเป็นคนสวนไปแล้วเหรอเนี่ยกลายเป็นคงสวงไปแล้ว โอ้โหพิวเมียนแบบตลอดเลยเนี่ยแล้วก็ใส่ไป ใส่ปุ๋ยไป มีไหมหมดแล้วโอเค อย่าลืมปิดบ้านด้วย ลืมใส่กระจก เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วไปนะฮะไหนๆแล้วก็มีแปลงปลูกผักแล้วก็มี <laughs> ป้อมต่อต้านอากาศยานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปไล่เอา ไปไล่กระทืบบอสดีกว่าไป เพราะว่าบอสเรายังไม่ครบนะ บอสเรายังขาดอีกหลายตัวอยู่ ที่เราจะต้องกระทืบเพื่อเอาในส่วนของ trophy หรือว่าเป็น energy ของตัวมัน มีเกิดไหมวันนี้มีบอสเกิดปะ อ้าวเฮ้ยโอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ นี่คือบอส ผีเสื้อ แต่บอสผีเสื้อมันน่ากลัวอย่างก็คือ ถ้าโจมตีมัน เราเข้าใกล้ไม่ได้ เราต้องถอย เนี่ยเราติด อันตรายด้วย โอ้โหถึงกับต้องกินเค้กเลยทีเดียวเชียวงั้นเดี๋ยวนะ ขอใส่ยาให้ก่อนดีกว่า เฮ้ยทำไมอยู่โดโดเล็กมาจากไหนโอ้โหโดโดเล็กสีดำทำมินด้วย เอาไอ้ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา เดี๋ยวแป๊บนึงดูที่จับก่อน ที่จับเอามาไหมเอามานี่ว่าเฮ้ยเอา น้องแป๊บนึงนะนิ่งเฉยไว้ก่อน ดำทำมิน ดำทำมินสลบไปแล้วก็ใส่ เฮ้ยคาโน่มาตีเฉยเลยว่ะ โอ้โหมึงคาโน่ บอกเลยกำลังหิวพอดีเอาอาหารมาเสิร์ฟ <laughs> กำลังหิวพอดีเอาอาหารมาเสิร์ฟ นี่ไง นี่ไง โอเค มา แต่ไม่แน่ใจมันคีบกลับบ้านได้ไหม มังกรคีบได้ปะ โอ้โหมังกรคีบไม่ได้งั้นผมกลับบ้านไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำในส่วนของ mod teleport นะฮะลืมไปเลยว่าจะต้องทำ ไออุปกรณ์ teleport ซีเมน แล้วก็เหล็กอ่ะทำได้แหละทำได้กี่อันทำได้18อัน อ่ะก็ทำมาหมดนี่แหละ <laughs> ก็ทำมาหมดนี่แหละ Dino Tracker นะฮะ tracker มันสามารถเอา Dino Tracker เนี่ยไปยัดใส่ตัวไดโนเสาร์ที่เราใช้ประจำอ่ะอย่างไอตัวอะคิโลเนี่ยผมเอาไปฟาร์มเหล็ก เนี่ยผมก็ยัดใส่เข้าไปนะแล้วกด E ปุ๊บ นะฮะกดให้มันใช้ไป เนี่ยเวลาเราขี่มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์อยู่มุมขวาบนนะฮะที่เป็นสัญลักษณ์ ของ tracker สัญลักษณ์ tracker นะฮะนี่นะฮะมันจะขึ้น tag สีฟ้าบนหัวมันไอตัวนี้คือเรา tag ไปแล้วแล้วก็ เราก็เอารีโมทของ mod มัน นี่ไง กดคลิกขวานะครับเพื่อใช้นี่ไงผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะมันเป็นชื่อของตัวอะคิโลเปลี่ยนชื่อก็ได้มันจะได้จำง่ายๆเปลี่ยนชื่อ เป็นน้องอะไรดีน้อง ST สโตนี่ <laughs> ทำไมต้องเป็นนี่ด้วยวะ <laughs> สโตนี่ใช่สโตนี่สโตนี่ แม่นแล้ว นี่ไง ถ้าผมจะ warp สมมติว่าผมเจอพวกเหล็กนะฮะผมจะ warp มันมาก็คลิกขวาก็คลิกที่สโตนี่ได้เลยปุ๊บ นี่ไงมันก็จะ warp มาแบบ ไม่ต้องแบกมาเลยทีเดียวเชียวนะ แต่ถ้าเราจะส่งกลับบ้านเนี่ย ถ้าเราจะส่งกลับบ้านยังไงเราก็ต้องวางแท่น teleport นะครับแท่น teleport แท่น teleport ที่ craft มาช่วงแรก นี่ต้องวางไปที่โล่งๆหน่อยพื้นที่โล่งๆโอ้โห มืดตื้อเลยว่ะ อ่ะตรงนี้น่าจะโล่งสุดแล้วแหละ นะมันไม่ติดสิ่งกีดขวางอะไร วางปุ๊บแล้วก็ มันจะมีเปลี่ยนชื่ออ่ะเราต้องเปลี่ยนชื่อด้วยเราจะได้จำได้ว่าไอ้ตรงนี้คือที่ไหน ตัว H ทำ H เฉยๆก็ได้ H1 บ้านหลังแรกนะฮะ H1 โอเค H1 Dragon Dragon เราก็ใส่ไป Dragon ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนชื่อไป เปลี่ยนชื่อเป็น เปลี่ยนชื่อเป็นเลยวะ <laughs> เอาเป็น ดาลี่ <laughs> มาก็ประมาณนี้นะ ไปแล้วก็เดี๋ยวเราเอา ไปเอาโดโด เล็กกลับบ้านก่อนโดโดเล็ก ถ้าเอาโดโดเล็กเคลียร์ map เนี่ยโอ้โหมันมืดว่ะ มันมืดว่ะงั้นเราก็ต้องเอามังกรกลับบ้านก่อนโดยการถือรีโมท คลิกซ้าย กลับไปที่ home อ่ะ ไปแล้วอ่ะมันก็ warp ไปแล้ว ที่เหลือเราก็มาฟาร์มเวลให้โดโดเล็กกันดีกว่าอารวาสกันดีกว่าอารวาสมีอะไรไหมคลิกซ้าย คลิกขวา พ่นไฟอุ้ย โคตรเจ๋งเลย มามีตัวอะไรแกเนี่ยแกคืออะไรแมกมาซอ แมกมาซอก็ไม่ขนามือ จัดการไปเลยกันฆ่าทิ้งให้หมดเคลียร์ map เก็บเวลไป ก็มีอะไรท่าอะไรกด แล้วกด X กด C กด C พ่นไฟขึ้นฟ้า โอ้โหสวยตกลงมาเป็นดอกไม้ไฟ โอ้โหนี่มันขีปนาวุธชัดๆโอ้โห เฮ้ยตรงนี้เหล็กเกิดแล้วว่ะเฮ้ยตรงนี้เหล็กเกิดแล้ว ในเมื่อเหล็กเกิดแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มก็ได้ โอ้โหตกจากที่สูงเสียเลือด อู้มา พ่นไฟ อุ้ยแรงจริง อุ้ย แรงจริง ฟินิกซ์ มันชอบลอยตกจากที่สูงอ่ะโอ้โห ตัวเบาเกินเหรอ มามีตัวอะไรให้กระทืบมั่งแถวนี้มันมืดเหลือเกิน อยู่ๆก็มาตีเขาคืออะไร คืออะไร ฆ่าทิ้งให้หมดโอ้โห มันคือพวกซอมบี้พวกเกาลาว เกาลาว เรียบร้อยไป พ่นไฟ คาโน อะไรล่ะ เฮ้ย นั่นมันบอสนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะผมดูพิกัดก่อนบอสมันเกิดโซนนี้เหรอเดี๋ยวนะ นึกว่าโซนโอเคแปลว่า หรือว่ามันเพิ่งจะเริ่มเกิดหรือเปล่าโอ้โหแรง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  ตัวอะไรมากัดมันก็ไม่รู้ดิ พ่นไฟไป โอ้โห แต่เครื่องประดับเป็นแว่นตาเหรอ เครื่องประดับเป็นแว่นตาด้วย อันนี้มา แล้วก็ยาเติมเลือด ยาเติมเลือดเราใส่ เฮ้ยทำไมมันลงมารัวๆเลยวะ ไหนมาลอง damage กันสิ พูด เอ๊ะไม่ตีไม่เข้าวะ เฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่โอ้โหย เฮ้ยดูเล็กแรงว่ะ ดูเล็กโคตรแรง โอ้โหย ตอนแรกคิดว่ามังกรแรงไม่ดูเล็กแม่งแรงกว่าอีกถ้ากัดมันเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง ทีนี้เราก็ฆ่าไล่เคลียร์แมปไป ไปอาละวาดสไปโน เผาไฟไป เผาไฟ พี่ปู พี่ปู โอ้โหโหดจริงว่ะ อ่ะ ไป โดเล็กแกโหดมากวันนี้แกน่าจะพักก่อน โดเล็ก เปลี่ยนชื่อไหม เปลี่ยนชื่อก็ได้ เอาเป็น เอาเป็นโดดี้โดตี้ โดตี้ <laughs> โดตี้ <laughs> ชื่อแต่ละตัวอ่ะเดี๋ยวส่งโดตี้กลับบ้านก่อน ไม่ใช่สิคลิก ถือรีโมทคลิกซ้ายส่งกลับบ้าน ออกจากวงก่อน ปึ๊บแล้วก็มาคลิกขวาต่อเอาในส่วนของ ดาลี่ มาสะดวกสบายอีกแล้วเราก็น่าจะลงตั้งแต่แรกแหละ โถ่เอ้ย โอ้โหเงียบมาก ไม่มีบอสสักตัวเลยตายสิโธ่ ปะโธ่ไป ไม่มีบอสเลย มันมีบอสที่เรายังไม่เจออีก3ตัวเอ้ยบัตรบัตเทอร์ว่ะ บัตรบัตเทอร์เวล851เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไอตัวเลือกเก็บไว้เอ้ยหรือไม่เราก็จับไปเลยก็ได้นะ ว่าเรามีที่จับไปอยู่ เนมเล็ตโอเคไปเนมเล็ต เนมเล็ตได้อะไร ไม่ได้ เนมเล็ต อ่ะ เดี๋ยวเรามา ทีมบอสดิสลบไหมเปาะโอ้โหทีเดียวสลบเลยว่ะ โอเคโอ้โหดูท่าสลบมัน แล้วก็ใส่ จับไป เปิ๊บ เรียบร้อยเอ้ยมันขี่ได้ด้วยเหรอแบบบัตเทอร์อ่ะ เฮ้ยขี่ได้ว่ะ ใส่ไปแล้วก็เพิ่มอะไรดี speed ก่อน อันดับแรกเลยต้องเพิ่ม speed ก่อน โอ้ยแบบบัตเตอร์ ว้า เดิมๆมา โอ้โหมันแรงอยู่แล้วนี่หว่า เดี๋ยวเอามังกรกลับบ้านก่อนมังกร <laughs> มันเล่นทุกตัวเลยวันเนี้ย ไปมังกรกลับบ้านไปแล้ว บาบัตเทอร์โอ้โหมึงมาแล้วฝนตกอีกแล้ว ตัวอะไรเนี่ยอ๋อไอตัวไอ้นี่ขโมยไข่ บาบัตเทอร์ โอ้โห บาบัตเทอร์ อันนี้ถ้าคลิกขวาแล้วก็คลิกขวามันตีธรรมดา กดตีธรรมดา โป๊ะ โป๊ะโอ้โหมองไม่เห็นด้วย เอ้ยอันนี้ถ้าคลิกซ้ายสิอันนี้ถ้าคลิกขวา คลิกขวาทำอะไร คลิกขวาปล่อยใยเหรอเหมือนมันปล่อยใยว่ะ มันปล่อยใยเนี่ยปล่อยใย มี damage ไหมมี damage เหมือนกัน แล้วก็ถ้าคลิก กด C กด C ปล่อยพิษอุ้ย ออกเลยไม่ทันสลบตายก่อนโอ้โหแต่มองไม่เห็นเลยว่ะ ฝนตกอ่ะ เดี๋ยว part หน้าเรามาจับบอสกันให้ครบดีกว่าเดี๋ยว part หน้าเรามาไล่จับ พวกเราบอสทวยเทพเนี่ยให้ครบกันดีกว่าแล้วก็ไล่กระทืบ นะไอ้พวกบอสที่มีชื่อเนี่ย ให้หมดเลยนะเดี๋ยวค่อยมาบินสำรวจดู ไป ก็โอเคก็สำหรับเกม Ark Survival Evolved Part นี้ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็เอาไปเจอกันใหม่นะฮะ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ